อืมอาหารพี่น้อง
หมกปลาซิว
มุกปลาซิวตั้งแต่
แกงเห็ด
ตั้งแต่มื้อเช้านี่บ่วะ
ลาบที่
มีสุป
แกงสิ
มีสุปเห็ดบดนะพี่น้อง
มีเบิด
แกงเห็ดบดนะพี่น้องเขาซื้อมาแต่ตลาด
ป่นกุ้ง
คนกุ้งเอาออกซะ
สุบเห็ดบดใส่น้ำปลาแห้ง
บ่แม่นที่จะเอาใส่กบมันที่จะเอา
มันตัวผู้นะ
ตัวผู้
มันตัวผู้สี
ถ้าใจเฮ้ย
กินข้าวสุบเห็ดบ่
ไปถามหาบักตัวผู้ลูกล้วนลูกล้วน
นี่นี่ ปุ่น
ข้าวหายแล้วก็จับปากโลดชิมมาดูค่ะแม่ มันคมน้ำปากข้าวด้วยมันมันเป็นน้ำคมเม็ดบด
คนน่ะปากมึงน่ะ
มันเป็นไง
มันเป็นยังบ่
คนแต่ปากมันผู้เดียว
อืม แซ่บกับมึงเห็ดก่อนนะ
บ่
อืม
เนาะ
เบิ่งลูกอ่ะ
หาไปแน่หาไปแน่
ก็ไอ้ร่างอ้อมเนี่ย
เอาด้วย
รอมันถือโหลที่กิน
มีอยู่
มาพี่น้องขี้ข่าวน้ำกันป้าดโถอาหาร
ได้แล้วนะ
ได้เลยได้
สบายดีพี่น้องมีของเพื่อภาพแล้วมึง
เอาไปลูกกินก่อนนะ
หกชุดเลย
อืมขอมาขอมาครับสวัสดีพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บๆเด้อ
อิหยังเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
อู้ลูกบ่ตำตึงๆ
เออ
มันตำตู่บ่
สุปเฮ็ดบดพี่น้อง
เออ
ตูดไปหาคอมึงตูดไปหาคอมึงตูดไป เออ
เจ้าหมักถั่วหมักแตง
นี่นี่
เออตำสมกัน
พี่น้องเคยเห็นบ่ยังพี่น้องอะนะ
เอาว่าบอกแต่งมาให้อีแม่
ถั่วผู้
ว่าพวกรุ่นนี้พี่น้องเลย มันคือเป็นนั่นนี่เป็นซีอะไร
กินกับหยังหรอกคือคู่มัน
ป่นหั่นน่ะ
อ้วนนี่ดิ
คน
มาเบิ่งดูพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หัว ยายเงิงคืออิ่มแล้วนะออกนะแม่ยายเอื้อมเลย
สบายดีพี่น้อง
เอื้อเลย
กินข้าวด้วยกันเด้อแซ่บ
เอื้อมก็แปลว่าอิ่มแต่ว่า
เอามันได้ถวยทางหลังคอยจิต
ๆข้าวน้ำยายเงื้อง
มือได้ชื่อมาเน็บไว้ในนี่เนาะ
ถวยทางหลัง
เน็บอาหารตัดสินจับเพื่อนนั่น
เอามาใบ เออ
อิ่มแล้วก็ถอยถามแต่แม่
เลยอย่าง
ตักมานั่งสูบเพชรนะ
ให้กินข้าวผู้เดียวมากินกับยายเงื้องแซ่บ
อืม
บ่เฮิง
กินพร้อมกัน
อืม
เต็มผ้าเนี่ยคู่มือพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บ
เฮาไปหาแซ่บน้ำมาต่ออีกก่อนเฮา
อะไร
เอาผู้ชายผม
อืมข้าว
พี่จะกินยัง
อืมบวงเนี่ยต้นเปียเนี่ยมันนะเนี่ยของบ่ย่อเบิ่งจังนี่
มันบ่แซ่บตรงตัวภูเขาเนาะ
เออ
เออ
ภูเขาท่า
ตัวแซ่บปากเขาจะกลับมาสิผัก
มันคิวอ่ะ
อืมมันบ่มันบ่อยาก
เป็นเงินหายนะ
ท่องทั่วภูเขา
เอาแล้วขึ้นมาเองเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะกินน้ำ
ให้เลย
แม่น
อากันกินแรกกับหยัง
มามามาหลายแนว
มามาเด้อ
สุปเฮ็ดบดแกงเฮ็ดบด
มันอยู่เนาะ
อืม
โอ้ย อยู่เฮือนกับเฮ็ดบดคือกัน
เอา
เฮ็ดพี่เลิกกินเฮ็ดบดอยู่เฮือน
บ่บักเต้อยากกินแต่หมักถั่วหมักแตง
เอาตัวปีพอดีอีกแล้วค่ะ
ลูกปลาซิว
โอ้เฮ็ดบดแห้งเอามาแต่ใส่กระเดาะกะทิอะไร
โอ้ยไปซื้อ
เอาอยู่กก
โอ้ยน่ะไม่ต่อให้
จะปลูกบ่
ปลูกเครือเดียว
ลูกมึง
มันปลูกว่า
เออ
แจ้งกับมาหน่อยแล้วนะ
เอามาถั่วนี่แหละโอ้โอ้ยตกซะ
อหย่าง
มักถั่ว
อันนี้ผู้เป้าอยู่หลังกันแล้วอีแม่
เพ่
ถั่วจน
อยู่ค่ะ
เพ่เอา
ของบ่นี่นี่กับพ่อแหละ
พ่อบ่
เออ
เก็บได้เตือนละตำน้อยนั่นเนาะ
ใส่ถุงไปใส่สันนี่นะ
มันก็แต่งว่าแม่นให้มึงฮะ
อันนี้นะ
เมื่อมึงตกออกเลยเหรอ
เออ ว่าฮักกันแต่ว่าสิมันแบ่งไปสิได้
นักเรียนไหม
ปนยังปนกบ
กูเพชร
คนป่า
เหมือนปลา
ดีแล้วก่อนเลย
ขับขึ้นเนาะ
เนี่ย
เปิดปลาเก่งน่านเห็นบ่
ว่า
ว่าแล้วโทษบ่ได้
เออ
นะ
ซิมแน่เนาะ
โอ้ยปล่อยกุ้งแต่อันนั้นพุ่น
ปลากุ้งขึ้นนี่
อืม
กินจะค่ำก็เห็นมันปวด
หักออกมากเลย
กินรถนะ
อืม
อ่าตัวผู้ก่อน
ตัวพูดเหรอ
สบายดีพี่น้อง
อืม
อืม
มาขอพ่อมาขอกินข้าวพ่อ
ตัวผู้ ตัวปีเครื่องเดียว
ไปกินก่อนเนาะ
มันเป็นเพียกูเอายาซีดตายเบิดผมเป็นใหญ่นะ
อืมมาหน่วยตุ้ยแลน
ยังเหลือเครือเดียว
หาเอาหน่วยจีจอยมาเปลี่ยนก่อน
เอา
โอ้ยเพียอย่างนั้นเอาเลยละ
เปลี่ยนให้นะ
บ่หน่วยตุ้ยสิไปตำมันอย่างจวด
เอาไปโลดหน่วยทั้งตัวจ่อยหน่วยตุ้ยเลยก็
นี่นะ
แต่หน่วยเสียจังหวัดตำเส
พ่อแล้ว
เอา
บ่พ่อ
บอมันบอหน่วยจอยเอากินลูก
พอแล้ว
เอา
หน่วยเห็นในต่ำเส
ไปตำตัวที่
มักสู้อย่างไรวะ
ตัวแล้วอืม ตัวขาดปัญญัง
ลาบที่เดี๋ยวไม่ได้นั่งเลย
อืมกูจะเอาหรอกที่
ว่าที่กูเนี่ยมึงอยากวะ
อืม
อยากได้อะ
โอ้ยเที่ยวแต่เที่ยวแต่กล้วยลูกตามตู้เย็นอันนี้ก็จะกล้วยลูกใดก็เลยตื่นอยู่เลยเลย
อยากคน มันหยงว่ะ
มันต่ำ
มันโยนปะ
กินปลาข้าวเลยนะ
อืม
แล้วก็บ่อยาก
มันแคบไหมคะมันก็ต่ำ
มันอยากเนาะเอง
อยากพ้นอย่างวะนะ
นะเอากันหลวง
อืม
น่าหิวฮะอืม
มันไม่อยากเขากิน
กินอยู่นะ
ในเพื่อนน่ะผู้หนึ่งอย่างนั่นหนึ่งผู้หนึ่งอย่างนั่นหนึ่ง
ป้าป้ามึงไปฉีดแน่เนี่ยนะ
อืม
อืม
นี่มานะ
ฮะ
หน่อยคนกินคนละ
ป้ามึงไปฉีดได้นะ
ไม่ไปสิใช่ปะ
แนวเหรอ
ขายเหรอ
ไป
อีแม่พยากสุเพชรบดกับสูบใหม่
อืม
เอาพยากแกล้ง
อืม
ไม่บ่แล้วได้เสือ
เปลี่ยนมุมก่อนพี่น้อง
เออมาถั่วผู้อันนี้คือบอกคิวเนาะ
นะ
อืม
มันแบบเป็นอะไรมันบ่แซ่บมันบ่แซ่บทอตัวน่ะ
มันเป็นแหล่ๆเนาะ
หึ
บ่ตัวนั้นมัน
มันบ่แซ่บตัวทอนั่น
มันกินแห้งกว่าตัวนี้นะ
นะ
บอกคิ้วคือหมักถั่วอันผักเขียว
อืมตัวสีเขียวค่ะมันมันกินมันกินมันแห้งกว่านี้
ผักเขียวเหรอคิ้ว ตัวนี้แล้วแสะมันบอกคิ้วแห้ง
ตัวนี้มันบ่มีกลิ่น
มันจืดกว่าตัวน่ะ
มันจะสวยจังนะ
ว้าย
เป็นไงอีก
จ้ะ
อืม
อะเราจาง
ฮะ
เราจางเลยเกลือใช้
บอถึงเอาป่นมาจำ
อืมแม่ก็มักคน
จักหน่อย
จำบ่ถึงมามาสิตักให้
อีนางมานอนมันคือจะยับ
เอารถกระเพาะขึ้นสามขึ้นเลย
กินแล้วเอาน้อยหนึ่งเด้อ
เอากินป่นกับปูค่าย
อย่าเอาหลายเลยพอพอ
เฮ้ยมันตามถั่วยังให้คือง่ายแล้ว
กินป่นกับอืมบ่ได้กินบอกเต้กินตำป่นกับปูค่ายหรือวะท้องเขาจะมาไข่
อืม อืม
สามคืนเลย
กระปูค่ายนะคะมันมันแห้งมันพริกกระเพาะจะได้
เออ
ป้ากินนี่น้ำใสก็จะเห็ดอุลุยขึ้นแล้วนะ
มันแล้วซื้อมาจากปักเซมันจะดูมันมัน
อ่ามึงว่านักแข่งนักขา
มัน บอกกับผู้หิน ผู้ค่าย
อืมกับปูหินนั่นแหละบ้านเรา
ว่านั่ง
ฮะ
ผู้หิน
เคยว่านักแข่งนักขาคือจิลอยมีบ่ยา
ว่าของกินหลายเลยเนาะ
ก็เป็นอะไรจะได้แล้ว
ถ้าเทียมวิตามินเด้
จะหึงเนี่ย
ถ้าวิตามินเขากดปาก
ไปซักวิตามินนะน้ำนอกนะ
มักเป็น มักเป็นรอย
เร่เหรอซักเสือได้ก็เท่า
อืมบักเด้กับนักแข่งนะคะแก่
ก็เขาวิตามิน
ลุยเห็นได้แน่เอา
เออ
อืม
ค่ะ
เป็นแบบนี้แหละ
อืม อืม
อืมบางลุยหันก็ได้พออันนี้เป็นรอย
รู้ยักหายเข็มเดียวพอ
มักอยากเป็น
เด้จะเป็นเสือได้ซักมันก็เท่าขึ้นนะก็ยังลากมาแต่บ้านหมดแล้วปะ
อืม
อืม
ไปซักโอดน้ำนอกนะ
ดักมาแต่ผุนมาป่วยอยู่เพียอืม
ห้าม
น้ำมาเหรอ
ย่างบ่ได้ได้ได้เขา
แน่
ได้แล้วมัน
ห้ามขึ้นรถเลย
มันเข่ง
เขาเสือห้ามขึ้นรถหนูได้มาก
มีคนเป็นโต๊ะใหญ่เนาะ
อืมไม่ได้คนห้ามนะ
อืมก็คนก็คือกันเหรอแข็งค่ะอ้วน
คือกันอะไรยังก่อน
อืมอืม
เออกับไปบ่เป็นดอก
ถามเลย
ตะเปือตะปะวะ
อ้วนอ้วนขึ้น
อืม
กินอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
อืม
บักเด้ก็มาก็จะพี่ยังได้จ่อยๆบัดนี้ย่างที่สิบ่เป็น
อืม
ครับเมื่อจังนั้นก็จ่อยกูทีอีกแล้ว
นี่ก็เลยมาหาจะย่อยอะ
ว่า
มันที่เขาทั้งคืน
โอ้ยเจ็บเด้
บักเด้กันและเมื่อกันในจะจ่อยมาแต่บ้าน
อืม
บัดมาอยู่ไปจนสิบ่เป็น
เนี่ยกินมันบ่อึด
ท้องเห็ดโอ้โหโอ้โหอย่างลากท้องลากใส่
เออมาเฮ้ยคือกัน
บ่ได้พักขะแยงขึ้นมาบ่
เอาเข้ามาหรือเปล่า
ดูนั่ง
เว้ย
นั่นก็ตา
พวง
เอาซะเบิดทุกอย่าง
มันคามด้วย
เอามา
มันนี่
ตาก็น่าแป้งน่ะ
งานบัดเราเข้ามามันเลย
มาแล้วเอาเมื่อให้ครบ
ฉันบ่อยากแก้เฮ็ดคือบ่เห็นกินพวกปานใด
ต้องตัวเราแย่งทุก
เออ
ไม่กินเลยบ่
ตั้งมาถั่วกับปลากระแยง
อืม
กิน
ขอบใจหลายๆ
กลับก่อน
มะขามไม่บอก
อิ่มเมื่อพ่อ
หืม
บอพ่อแล้วปากกา
ขามชมคักแล้วไง
บอบอบอส่งโพดดอกนะ
สบายดีพี่น้อง
อืม
กล้วยกล้วยร้านในเด้อค่ะพอ
โอ้วันยังเหมือนกูที่ดากอนหมูก็
เอาร้านให้พ่อแม่เขากินข้าวนะ
โอ้ยบ่ได้แล้วได้
อ๊ะ
สีสี
ที่ซีนบ่แห้ง
อีสีหรือว่ามาผ่า
เอาแล้ว
อืมอืม
มาผ่าใจผ่ามันน้ำต้มร้านแต่คนหนึ่งมากินยังกินหมอผดอยู่เนี่ย ย่อพอตกปูลงใช่ไปมันเป็นตอนที่บางใหญ่นึง
โอ้
นะจ้ะ
กินอะไรจะได้อ่ะ
ครบเนาะ นะมึงกินดี
บอนี่ลาบที่นะ
เนาะ
ปุ๊บ
เออเนาะหาโกต้มขักเลยเนี่ยเรียนขักก็ขอยดี
เอาบ่มักที่มักกระดูก
อืม
อ่าเออเอา
มันเข่าแขว
จะดูเลยไหม
บิวไม่ซีจ้ะ
อืม
แขวมัน
ฉากแล้วฉากแล้วถุงกันอยู่
อืม
แล้ว
ไม่ทราบ
มันมีห้ำด้วยนะ
ทำอยู่ทั้งตระกูลนะ
ตำใส่กระตู้เครื่องก่อน
เออก็คอยกล้วยเตียงเตียง
นั่นมันแข็ง
โอ้อยากไปเหรอ
กินที่ดอก
มือเหลืออะไรจะฟัง
มันอิ่มก่อนนะเนาะ
อืม อืม
อืม
ไปกินได้บ่เอามาบ่มีใครกิน
ลืมกล้อง
บะ
ย่างปักเข็งก็มันป่นแซ่บ
โบทเอามา
พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีสิเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุง